เอาละค่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cheesecake Sunny ในคราวนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Roblox แล้วก็ทุกคนอาจจะรู้อยากรู้ว่าเรากำลังมาเล่นด่านอะไรด่านพิซซ่านั่นเองพิซซ่าอะไรไม่รู้มันอ่านไม่ออกเอ้ยเขาวิ่งหนีไปแล้วอะอ๋อวิ่งไม่ได้ Zero Boy ในเกมนี้ของเรานะก็คือพิซซ่า หันกลับอีกอย่างนะก็คือเราต้องเอาชีวิตรอดในร้านพิซซ่ามรณะนี้นะคะแล้วดูว่าเราจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า คือก่อนหน้านี้เราเคยเล่นมาแล้วนะไอเนี้ยพิซซ่าแต่ว่า ก็ ไม่ได้อัดคลิปไว้แต่ว่ายังเล่นไม่จบนะเออ มาในด่านนี้ก็คือเราต้องกระโดดตามตะแกรงนี้ห้ามตกลงไปข้างล่างโดยเด็ดขาดโอเค ดูสิมันมีชิ้นส่วนมนุษย์ไหลลงมาค่อนข้างสยองอยู่ไม่น้อยเลยนะโอ๊ยและเมื่อกี้ก็คือปัญหาของเรานะคะก็คือเวลาเรากดกระโดดมันไม่ยอมกระโดดให้เนี้ย อ้า เอาใหม่ มาเอาใหม่อีกทีหนึ่ง ชึบ เราต้องไปให้ได้เลยนะคะก็คือ มันเป็นด่านที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเลยชึบนี่ไง กลับไปเดี๋ยวนี้โอ้โหกับดัก ตอนที่เราเล่นเราผ่านไปได้ฉิวเฉียดมากเลยเรามี skill ในการเล่นที่แบบโคตรเทพจะบอกให้ เรามี skill การเล่นที่มันจะโคตรจะเทพเลยจะบอกให้เมื่อกี้เราแค่ลองทดสอบดูนะคะรอบนี้เราต้องเล่นแบบจริงจังละ โอเค ไปทำไมมันรู้สึกว่ามันแคบลงยังไงไม่รู้อุ๊ยอันนี้ห้ามโดนห้ามโดนนะเพื่อนไม่งั้นเราซวยไปด้วยเลยโอเคค่ะ เรารอดไปละ ฉันเห็นคุณเอาล่ะเราต้องวิ่งไปตามอ่าพิซซ่าพวกนี้นะอู้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้าพ่อครัวมาแล้วโอ้โหตรงนี้แหละก็คือมันเดินเร็วมากเลยต้องใส่มันไปไล่เพื่อนมั้ง อืมแล้วก็ลงท่อนี้ จากนั้นเราก็มาเจอกับบ่อน้ำกรด ก็คือต้องระวังให้ถึงที่สุด อย่าร่วงเลยเด็ดขาด ถ้าอันนี้มันโอเคอยู่แต่ว่าไอ้ตรงนี้แหละปัญหาของมัน มันเป็นอ่าพื้นที่เล็กๆเล็กเลยอ่ะเราต้องระวังให้ถึงที่สุดห้ามร่วงเลยเด็ดขาดไม่งั้นได้เริ่มใหม่แค่นั้นแหละ <laughs> มันเป็นท่อระบายน้ำเล็กๆไม่ใช่ท่อระบายน้ำแน่นอนมันต้องเป็นท่อส่งน้ำกรด อืมน้ำกรดนะไม่ใช่น้ำตด ไปจ้า ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะทำไมเสียงเรามันใหญ่ขนาดนี้เสียงเรามันแหบจ้าเสียงแหบไม่ต้องห่วงนะเมื่อวานคือเล่นอะไรพี่เลนไปหน่อย เออ โอ้โหผมผมแบบฟูฟองรองฟิลโอ้ยปวดฉี่จังขอฉี่ก่อน โอเคเราฉี่เสร็จละ ต่อไปก็มาที่ใยแมงมุม ห้ามโดนใยแมงมุมนะ คือตอนที่เราเล่นครั้งนั้นน่ะ เราไม่ได้โดนใยนะ เราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง อ๋อ โดนใยแล้วมันจะมีแมงมุมแบบนี้ออกมา โอเค เข้าใจตรงกัน เอาใหม่ อุ๊ย ตรงนี้มันมีตรงแบบนี้ด้วยเหรอ ตอนเล่นเราไม่ได้สังเกต <laughs> ห้ามโดนใยแมงมุมอะ ตอนเราเล่นตาแรกทำไมมันรู้สึกว่ามันฉิวเฉียดจังวะแบบ มันเดินไปได้อย่างง่ายดายอะ แก เอาใหม่ เอาใหม่ เอาโถ ห้ามโดนใยแมงมุม ตอนเราเล่นตาเล็กๆอะมัน มันไม่โดนเลยนะ มันโดด มันโดดไปได้สบายเลยอะ เออ สงสัยฝีมือจะตก <laughs> พอเล่นให้ดูรู้สึกว่าตัวเองโชว์ความกากได้แบบเต็มที่มากเลย เอาล่ะ เราจะไม่โดนนะ เราจะ อะเจ้าอีกเส้นเดียวเองให้ผ่านก็ไม่ได้นะ ใจแมง พี่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน ชูบู ชูบู แล้วก็ล่วงลงไป มาด่านนี้แหละที่เราไม่ผ่านสักที ก็คือมันห้ามโดนหินสีดำๆอะ ไม่งั้นไอ้ตัวนี้มันจะหนีบเรา พยายามไม่โดนสุดๆแล้วนะ อ่า นั่นไง โดนนิดเดียวก็ไม่ได้ด้วย <laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อ่า ต้องกระเติบ กระเติบ กระเติบไป อุ้ย เมื่อกี้เหมือน อ้าว อะไร เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห เอ้า ไอ้ไรวะ อย่านะ หรือเปล่า หรือว่ามันแบบ เอ๊ะ มันไม่ได้สิ มันต้องแบบถ้าสมมุติว่าเพื่อนมันเหยียบเพื่อนมันก็ต้องหายไปใช่ปะ เออ เราไม่เกี่ยว ไปไป โอ้ ผ่านแล้ว ต่อไปเราก็ไปเป็นลิงไต่อันนี้แล้วกัน เตาปฏิกรณ์ ไปสิ ไม่ต้องรอเราหรอกเพื่อน อันนี้มันโอเคอยู่ ถ้าโดดแบบระวัง อันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อ ทางที่เรามา โอ้ ทางที่เรามา ทางที่เรามา ถ้าเรารู้จังหวะแล้วก็ค่อยๆกระโดดแบบใจเย็นๆเนี่ยมันไม่ร่วงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องใจเย็นๆ อืม นี่เลย สนิมเคลอะเชียว เอ้ย เอลล่า เอลล่า เอลล่าคิวตี้ ใช่ไหมชื่อ เอลล่าคิวตี้หกสองศูนย์หนึ่งแปด รอเราเหรอ เธอรอเราเหรอ ไม่ต้องรอหรอก เมื่อกี้เหมือนนางจะยืนรอเรานะ นั่นไง นางรอเราจริงๆด้วย เอาขึ้นไปก่อนเลย อ๋อ ติด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ มันติด มันติด นางไม่ได้รอหรอกมั้ง อาจจะคิดไปเองก็ได้ ใครจะไปรู้ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้องดูอีกที นางรอเราหรือเปล่า ไปที่ช่องระบายอากาศ โอ้โห กระโดดข้ามโต๊ะมาได้ด้วย เอาเข้าไป มา โดดเราก็โดดได้วะ เฮ้ย เออ เมื่อกี้เหมือนนางจะรอเราจริงๆใช่ปะ เรา เรารอดีไหม <laughs> คือไม่แน่ใจไง สรุปคือนางรอเราจริงๆเว้ย โอ๊ย โอ้โห ตรงนี้ เอ้ยเพื่อนอย่าเพื่อนไม่ต้องรอหรอก มัน มันแบบจะว่ายังไงดีอะ โอ๊ย เกือบร่วง โอ้ คือมีเพื่อนแล้วมันรู้สึกตื่นเต้นเว้ย มันตื่นเต้นแล้วมัน <laughs> เอาใหม่อีกทีนึง เธอไม่ต้องรอเราหรอก เธอไปก่อนก็ได้นะ เอาจริง โอ้ ร่วงแต่ที่เดิม อะไรอะ you can โอ้ you can โอเค I can I I think I can โอเค ฉัน เธอให้กำลังใจฉัน ฉันก็ต้องทำให้มันได้ ฉันทำได้ เย้ <laughs> I can I can do it เออ thank you thank you very much โอ้ shit โดนเลเซอร์ตัวกระจุยเลย เอาใหม่ โอ้โหเฮ้ยเพื่อนมันกดดัน เออให้ให้หัวใจเราด้วยเหรอ โอ้โห ตายเป็นเพื่อนด้วย โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นเว้ยแก โอ้ รู้สึกผิดอะเนี่ย เราทำได้อยู่แล้วแหละ เธอแค่รอเราก็พอ โอ้โห เพื่อนไปแบบง่ายมาก เพื่อน เพื่อนไม่ต้องแบบ อ่า ตายเป็นเพื่อนเราก็ได้ เออ เรา เรามาแล้ว เรามาแล้ว โอเค ไป ลงไป อะไรเนี่ย หาไม้กวาด ต้องเอาอะไรมางัดสินะ โอเค ไป ผมเหมือนกันหรือเปล่า เพื่อนก็เลยแบบ อืม อะไรแบบเนี้ย ไปด้วยกันทั้งนั้นนะ เอางัด อืดชืออืออ่ะ มันช่างหนักซะเหลือเกิน สนิมเครอะเชียโอ้ sorry I'm so sorry อ่าเอายังไม่ส่งอีก เออ ไปลงสตอรี่ไอจีของเรา <laughs> โอ๊ยปวดหลัง เริ่มโมโหแล้วละ เพื่อนเริ่มแบบเล่นกากยังเลย โอ้โห ด่านนี้ยังไม่ ยังไม่เคยมาถึง มันง่ายไหมอะ โอ้ มีแววว่ามันไม่ง่าย เอาละเพื่อนไปละ เอา โอ้ย ลองกระโดดดูว่ามันจะได้ไหม สรุปก็กระโดดไม่ได้ โอ้ ขอขยับตัวนิดนึง เพื่อนไม่ต้องตายกับเราก็ได้ เรา เราทำได้เพื่อนไม่ต้องห่วง มันเร็วนะเนี่ย โอเค เอาเพื่อนกระโดดรอเลย เพื่อน เออ I can I can do it I can do it เริ่มไม่เป็นภาษาละ เพื่อนคงแบบ ซูนแล้วเด้อ ซ้ำนี่คือผ่านว่าได้ว่ะ โกรธแล้วนะ ทำไมแค่นี้ผ่านไม่ได้ ได้สิ เราทำได้ โอ้ อีกนิดเดียวเอง เพื่อนเราทำได้ เพื่อนไม่ต้องห่วง เพื่อนแบบ เออ จริงๆ เพื่อนไม่ต้องรอเราก็ได้ เอาละ เอาละ ประมาณนี้ โอเค โอเค ทีนี้เราต้องไปให้ได้ละ อ้าว รีบไปหน่อย โอ้ ตายเป็นเพื่อนเลย ตายเป็นเพื่อนหรือรอเราเนี่ย <laughs> เพื่อนไม่ต้องรอเราหรอก เอาความเป็นจริงมัน มัน มัน มันจะช้าไง เย้เราผ่านได้แล้วเพื่อนเราจะรอเธออยู่นี่มาเร็วเธอน่ะไม่น่ารอเราเลยเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่น่าตายเป็นเพื่อนเราเลยก็คือเธอยืนรอเราอยู่นี่ไม่เป็นไรหรอกเย้เรามาถึงจุดหมายแล้วอ่ะต่อไปอะไรอ่ะอ๋อโดดไปตามท่ออันนี้น่าจะโอเคอยู่ไม่น่ามีปัญหาช่วยฉันด้วยโอ้โหอะไรเนี่ยอุ๊ยอุ๊ยมันเร็วอุ๊ยอุ๊ยอ๋อมันเร็วแล้วตรงนี้มันจะเขาเรียกมันจะลดความเร็วให้เรามันมันจะแบบให้เราวิ่งช้าไปไปไปโอ้เพื่อนทำไมเพื่อนไปแบบสะดวกจังเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้เดี๋ยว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 มันต้องกดย้ำๆอ่ะโอ้โอ้ยชิ้นส่วนมนุษย์มันกระเด็นใส่เราแล้วเพื่อนก็ไม่ต้องอ่าไม่ต้องตุยเย่เป็นเพื่อนเราเลยนะรออยู่นั่นแหละถ้าจะรอเพื่อนไปก่อนเลยก็ได้โอ้โหแบบแกเกรงใจอ่ะ <laughs> ก็โดดรอเราแล้วเราพยายามอยู่ไม่ใช่ไม่พยายามเพื่อนเอาละเอาละอีกนิดเดียวอีก เพื่อนก็ยังให้กำลังใจเรานะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะทนความกากของเราได้นานแค่ไหนนะแกนางตุยเป็นเพื่อนอีกแล้วว่ะโอเคคือตอนนี้มีเราคนเดียวแล้วนะคือเหมือนกับเพื่อนเขาออกไปแล้วอะเหมือนเขาแบบโอ้ยอีนี่คือทำไมนางเล่นห่วยแตกอย่างเนี้ยออกดีกว่าอะไรประมาณนี้โอ้โหอายเลยเพิ่งกลับมาเล่นไงกลับมาเล่นได้ไม่นานน่ะอืมอืมอืมรู้สึกแบบโอ้โหแต่เราก็ต้องผ่านไปให้ได้เราทำได้ I can I can เข้าใจไหม I can I can ที่แปลว่าฉันสามารถมาเราตัดออกไปเยอะเลยเราก็เลยเอาถึงตอนที่เราอันนั้นดีกว่าก็เล่นแบบตุยไปหลายรอบแล้วแหละกระโดดเคราะห์ร้ายไปทางนี้แหมอะไรเฮ้ยจะจุ่มเราลงเหรอไม่ไม่ไม่อ๋อเป็นลิฟต์โอ้โหอืมเป็นลิฟต์ที่แบบน่ากลัวจริงๆอ่าเดินตามตะแกรงนี้ไปไปไม่เป็นไรหรอกถ้าเป็นตะแกรงแบบนี้มันโอเคอยู่มันง่ายมันง่ายเลยอ่าแล้วก็บันไดนะปีนขึ้นบันไดเอาแล้วโอ้โหบันไดขึ้นยากมากอือหือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแกบันไดมันมัน ร่วงอีกแล้วแก มันขึ้นไม่ได้ ในที่สุดเราก็สามารถขึ้นได้แต่ว่า ขึ้นผิดด้าน ขึ้นผิดด้านต้องลงแล้วมาขึ้นด้านนี้โอ้โห อุตส่าห์ขึ้นได้เออ อ่ามีคนมา ดากอน อะไรดากอน ดากอนไม่ใช่ด้านนั้นดากอนไม่ใช่ดากอนเออลงมาไอ้ดากอนมันไม่ใช่ด้านนั้นด้านนี้เออ เนี่ยทำไมเพื่อนเขาขึ้นง่ายจังวะเอาล่วงลงมาทำไมอะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใกล้ได้ละ เอาใหม่เอาใหม่ เออได้แล้วโอ้โหดากอนนำโชคอะไรให้เดินไปเหรอ อุ้ยอุ้ย ไป เออบันไดเจ้าปัญหาทางนี้ อ้าวดากอน อุ้ย ทำไมไม่โดดวะต้องโดดอ่าใส่ไอ้พวกเนี้ยเออนี่ไงใจเย็นๆอ๋อ เฮ้ยทำไมแกไม่โดดกดกระโดดแล้วนะเอาละครับตอนนี้ ผู้เล่นเริ่มหัวอุ่นเล็กๆน้อยๆแหละ พูดจริงอะเนี่ยหัวเริ่มอุ่นแล้วอ่ะ คือไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามันอะไรนะมันมันกดมัน มันกดกระโดดไม่ค่อยติดอะความรู้สึกเราประมาณนั้นเลย เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้กระโดดไม่ถึงเองหรือกระโดดช้าไปไม่รู้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คือจริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะตรงเนี้ย เออ อย่าล่วงนะ กระโดดแบบต้องดูปุ่มอีกทีนึงต้องแบบให้มือมันโดนปุ่มด้วยอ่ะ จะ double jump ทำไมเราบางทีก็ขำตัวเองแบบกระโดดแล้วชอบไป double jump อ่ะมันก็เลยทำให้กระโดดไปสองรอบร่วงเลยเมื่อกี้ อ่ะรอบนี้ต้องไม่พลาดไม่พลาดแน่นอนโอเคทางออก โอ้ย เอา ได้ใช่ไหมเออปีนได้อยู่ไป เย่วิ่งกลับบ้าน บ้านอยู่ไหน ถนนสองข้างทางมืดไปหมด วิ่งกลับบ้าน วิ่งเข้าป่าเหรอหรือยังไง น่าจะวิ่งเข้าป่าแล้วมั้ง ไปอู้มืด ใช่ใช่ไหมวิ่งเข้าป่าใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ไหมเนี่ย วิ่งออกไม่ได้แสดงว่าต้องวิ่งเข้าป่านี่แหละ โอ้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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้แล้วมันเดินเร็วมากโอ้โหดูสิ บังกล้องอีก เดี๋ยวอย่าเพิ่งเคลื่อนโอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นิดเดียวโดนเราเนี่ยย่า ไม่เพื่อนมันทำไมบุกเดินเร็วจังวะเฮ้ยลองอีกทีนึง เอาละครับ ก็นะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเราจะลองวิ่งแล้วก็กระโดดดูนะว่ามันจะได้ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่ง โอ้มันเร็วมาก ไม่มีทางเลยที่จะวิ่งหนีมันทันอะ นี่ไงเราจะลองวิ่งไปข้างๆดูนะว่ามันมันสามารถไปได้ไหม อ่าไปไม่ได้ แสดงว่าทางนั้นก็ไปไม่ได้เหมือนกันก็ทางนี้แหละ เราจะลองวิ่งอย่างนี้ดู ลัดเลาะไปตามกำแพง มันน่าจะไม่เห็นเรา มันน่าจะไม่เห็นเรา เชื่อมันไม่เห็น มันเห็นแล้ว โอ้โห ติดต้นไม้ เออ รู้ละ ชะลอความเร็วของมันก็คือวิ่งซอกแซกไปตามต้นไม้ให้มันติดต้นไม้เพราะว่ามันโง่ <laughs> โอ้ถ้ามันทะลุกับไม่ใช่ ถ้ามันทะลุต้นไม้ได้นี่แบบโอ้โหโคตรโคตรโอพีอ๋อแล้วก็ขึ้นทางนี้แล้วก็ปีนอ๋อถึงแล้ว ไหนไหนว่าบ้านมีแต่สนามเด็กเล่น อันนี้เล่นได้ไหม เป็ดดุกดุยไม่ได้ นี่แหละ ทางกลับบ้าน ไป เฮ้ย จบสักที อะไรอ่ะ หน้าจอเทา End credit หรอ ทำไมไม่มี end credit ขึ้น อ่ะ จบแล้วสำหรับวันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Cheesecake Sunny ด้วยนะ และอย่าลืมติดตามด้วยการกดกระดิ่ง จะได้รับชมคลิปไปก่อนใครเลยไง เออ แล้วรอดูต่อไปว่าเราจะลงคลิปอะไร บ๊ายบายจ้า
กลับบ้าน คือตรงใต้รถที่มีถังแดงอะมันมีหมาตัวหนึ่งไปไปไปไม่ต้องกลัว มา ไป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 กลัวมานี่มานี่ เดินฝั่งนี้ อันเดียวอันเดียวขู่ละไม่กล้าเดิน มองมองอีก